สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ติ๊กพาพี่ๆเพื่อนๆมาเดินออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ <laughs> เมื่อคืนนี้ติ๊กนอนไม่ค่อยหลับค่ะ มันพอเรานอนไม่ค่อยหลับเนาะ ตื่นมาเราก็รู้สึกเหมือนหงุดหงิดนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยดี ติ๊กก็เลยบอกแฟนติ๊กว่าเดี๋ยวฉันออกไปเดินกำลังกายหน่อยนะเธอ เอาอากาศบริสุทธิ์หน่อย นะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยค่ะ ดู แดดออกนะคะ ไม่หนาวเลยค่ะ ติ๊กก็มาเดินนี่แหละค่ะ ป่า ข้างๆบ้านติ๊กเลยค่ะ เดิน มันจะเป็นป่าสาธารณะเนาะ เขาก็มาเดินออกกำลังกายกัน พามงพาหมามาเดินกันค่ะ ดูค่ะ แต่ตอนนี้มันยังตอนเช้าอยู่เนาะ เสียงนกร้อง <laughs> โอเค นู่น นกเกาะกิ่งไม้ร้อง <laughs> ตอนนี้มันยังเช้าอยู่คนเขายังไม่ค่อยมาเดินกันค่ะ ติ๊กมาแต่เช้า ก็ไม่เช้ามากหรอกค่ะ 8 โมงเช้า ไปค่ะ ไปเดินออกกำลังกายกัน <laughs> เดินออกกำลังกายเอาเหงื่อหน่อยเนาะ โอ้ย อากาศดีมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ อากาศดีน่าไปปั่นจักรยานมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ คุณสาทำงานนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปไหน ติ๊กก็อยู่บ้านกับน้องไข่มุกค่ะ ตอนนี้เขายังไม่ออกไปทำงาน ติ๊กก็เลยมาเดินออกกำลังกายก่อน ค่ะ ไปค่ะ ไปเดินออกกำลังกายกัน ค่ะ ติ๊กเดินมาสักพักหนึ่งเนาะ ติ๊กก็มาเห็นต้นบลูเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังติดดอกเนาะ ดูค่ะ กำลังติดดอก ดูค่ะ ตามสายตาติ๊กติ๊กว่าเขาน่าจะติดดอกเยอะอยู่ค่ะ ติดดอกติดลูกเยอะอยู่เนาะ ดูค่ะ คาดว่าปีนี้น่าจะดกนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ คาดว่าปีนี้น่าจะดกค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องดู สถานการณ์ด้วยเนาะ อากาศ ตอนที่เขากำลังติดเป็นลูกนะคะ ว่า อากาศดีไหม หนาวไหม หรือไม่ก็แบบมันแห้ง มันแล้งเกินไปไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าอากาศพอดีเนาะ คิดว่าน่าจะดกอยู่ค่ะปีนี้ นี่ ดูค่ะ แต่ละกิ่งก็ติดดอกเยอะเหมือนกันค่ะ กำลังติดดอกสวยๆเลยค่ะ ติดดอกติดลูกเนาะ ไปค่ะ ไปเดินต่อ <laughs> เห็นอะไรก็แวะหมดแล้วค่ะ มาสำรวจผลไม้ด้วย <laughs> ไปค่ะ โอ้ยดูมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเดินเอาเหงื่อกันต่อ ติ๊กเดินมาถึงแท้งเก็บน้ำค่ะ ดูค่ะ แล้วพาไปดู ชัดๆ นี่ค่ะ ความใหญ่ของเขานะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ นู่นใหญ่ไปถึงนู่น แท้งเก็บน้ำนะคะ อันนี้ น่าจะใช้ภายในเขตแถวบ้านติ๊กนี่แหละค่ะ ดูค่ะ บางวันที่เดินมาบางทีจะมีเสียงแบบเหมือนประมาณเขาเปิดน้ำนะคะ ระบายน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ เสียงอย่างดังเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้ไม่มีนะคะ ไม่ได้ยินเสียง นี่ค่ะ แทงเก็บน้ำอย่างใหญ่เลยค่ะ ป้ายเหลืองๆนู้นเขาก็บอกว่าห้ามเข้าใกล้เนาะ ห้ามไปบริเวณนั้นนะคะ เราก็อยู่แค่ตรงนี้ก็พอ ไปค่ะ กลับบ้านกัน เดินได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ไปค่ะ ทางนู้นก็มีบ้านคนอยู่เนาะ ไปค่ะ กลับบ้านกันเรา เดินลงเนินหน่อยค่ะ <laughs> ขึ้นเขาลงเนินอยู่นี่แหละค่ะ นี่ โอ้ ท้องฟ้าสดใสค่ะ เสียงนกร้องตลอดทางเดินเลย ดูค่ะ บรรยากาศไม่น่ากลัวนะคะ คนมาเดินออกกำลังกายเยอะค่ะ ติ๊กก็จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ เดินมาได้สักพักหนึ่งละ เดี๋ยวคุณสามีจะออกไปทำงานแล้วค่ะ ค่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกการรับชมนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆก่อน <laughs> แค่นี้แหละค่ะ หอบกินแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ